ครับผม สามแยกผังเมืองไป เทียมร่วมมิตรครับผม สามแยกเทียมร่วมมิตร วิ่งถนนรัชดา ไปห้วยฝาง ห้วยฝางห้วยฝาง ห้วยฝาง ห้วยฝางห้วยฝาง ดูดิดู ดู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  ดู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  ดูดูดู ดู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  ระยะทางสามกิโลจากสามแยกผังเมืองมาถึงสามแยกเทียมร่วมมิตร อากาศแจ่มใสเลยมาตรงนี้ แดดเปรี้ยงเลย แดดบ่ายสาม เจอรถติดไฟแดง รถติดไฟแดง สามแยกเทียมร่วมมิตร เดี๋ยวติดติดติด รถติดไฟแดง นะครับได้ไฟเขียวแล้วไปกันต่อไปกันต่อ สามแยกเทียมร่วมมิตร แล้วก็มาตัดเข้าถนนรัชดาภิเษก วิ่งเส้นรัชดา มุ่งตรงไป ห้วยขวาง ร้านแก๊สห้วยขวาง ฉันท้อใจเสียเกิน แต่คนจนจน ต้องทนเพื่อความ ยั่งยืน ประชาสงเคราะห์เลี้ยวซ้าย ประชาอุทิศเลี้ยวขวา สุทธิสารลาดพร้าวลงอุโมงค์ เราเลี้ยวซ้ายตรง ซอย ซอยเนียมอุทิศ เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ว พี เอ็น บี ก็ถ่ายทำอะไรเนาะ น่าจะมีถ่ายทำโฆษณา เข้ามาในซอย โรงแรมฮิฟ ฮิฟบางกอก ฮิฟ บางกอกฮิฟกรุงเทพ เลี้ยวซ้ายมาแล้วโรงพัก สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง ห้วยขวางห้วยขวาง มาโผล่ตรงถนนประ ประชาสงเคราะห์สามสิบสอง แล้วก็เลี้ยวซ้าย แค่นี้ก่อนนะครับผมถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ หมายปลายทางของเราคือร้านแก๊สห้วยฝาง ร้านแก๊สห้วยฝางครับผม ไม่มีรถจอดฝาง นี่ก่อนครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม